หลวงพ่อคูณปราบคุณไสย์ วันนี้จะขอเล่าถึงเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์บารมีธรรม ของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ พระเถราจารย์ผู้ได้สมญานามว่า เทพเจ้าแห่งที่ราบสูง พระอริยสงฆ์ผู้มากด้วยบารมีธรรม ยุคกึ่งพุทธกาล พระเถราจารย์ที่สาธุชนเคารพเลื่อมใสศรัทธา พระเดชพระคุณ พระเทพวิทยาคม หรือที่รู้จักกันในนามทั่วไปว่า หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ ในยุคนี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เพราะหลวงพ่อเป็นพระที่เป็นดั่งร่มโพธิ์ใหญ่ เป็นร่มเงาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลาน เป็นพระสงฆ์ผู้สร้างสาธารณประโยชน์มากมายแก่พระศาสนาและประเทศชาติ แม้หลวงพ่อจะถึงแก่มรณภาพไปแล้ว แต่กิตติคุณและความดีที่หลวงพ่อได้สร้างเอาไว้ ยังปรากฏตราตรึงในจิตใจของลูกหลาน ตราบเท่าปัจจุบัน วันนี้ทางรายการจะขอเล่าถึงเรื่องปาฏิหาริย์อภิญญาจิตของหลวงพ่อคูณ สยบคุณไสยมนต์ดำ กล่าวย้อนไปเมื่อครั้งหลวงพ่อคูณโด่งดังเป็นที่รู้จักของผู้คนอย่างแพร่หลาย หลังจากข่าวใหญ่โตเรื่องตึกโคราชถล่มทับคน แต่คนที่มีเหรียญหลวงพ่อกลับรอดได้อย่างปาฏิหาริย์ เมื่อข่าวแพร่ออกไป ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างก็มุ่งตรงไปยังวัดบ้านไร่ เพื่อกราบขอพรหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ พระอริยสงฆ์ผู้มากด้วยเมตตาธรรม ยิ่งนับวันยิ่งเพิ่มทวีคูณขึ้น ทางไปวัดบ้านไร่ จากถนนลูกรังกลายเป็นทางคอนกรีต ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยบารมีธรรมหลวงพ่อ และท่ามกลางผู้คนนับร้อยนับพันจากทั่วสารทิศในศาลาวัดบ้านไร่ หลวงพ่อก็เดินทักทายบรรดาญาติโยมที่เดินทางมากราบ ด้วยแบบฉบับอันเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อ คือเคาะหัว มีครอบครัวหนึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัด ที่ลูกสาวซึ่งเป็นหญิงสาวที่หน้าตาดี ผิวขาวสูงยาว อายุประมาณ 20 กว่าปี มีอาการวิกลจริต เพราะต้องคุณไสยมนต์ดำ ซึ่งจริงๆแล้วผู้เป็นพ่อแม่ก็ไม่ทราบว่าลูกสาวต้องคุณไสย์ เมื่อพาไปพบจิตแพทย์ก็บอกว่า ลูกมีอาการป่วยทางจิต ก็รับยามากิน และพาไปพบแพทย์ตามนัดเสมอไม่ขาด ต่อมาเมื่อได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงพ่อคูณที่แผ่ขจรไป จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธา อยากจะพาครอบครัวเดินทางมากราบสักครั้ง จึงพาครอบครัวมากราบหลวงพ่อที่วัดบ้านไร่ วันนั้นเมื่อหลวงพ่อเดินออกจากห้องพักมาทักทายลูกหลาน ถือกระบองซึ่งเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์พันกลมๆ เคาะหัวให้ลูกหลานที่เดินทางมากราบ เคาะหนักบ้างเบาบ้าง ตามแต่คนขอ ใครขอหนักๆ หลวงพ่อก็ตีแรง ถ้าไม่พูดอะไร หลวงพ่อก็เคาะเบาๆ ผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาอย่างอัศจรรย์ใจ จนล้นศาลา หลวงพ่อก็เมตตาเดินเคาะให้จนหมด เมื่อมาถึงกลุ่มครอบครัวนี้ หลวงพ่อก็จ้องหน้าหญิงสาวรายนั้น แล้วก็ร้องตวาดโดยเสียงดังว่า มึงสิไปก็ไปเด้อ มาจากไส กลับไปเดี๋ยวนี้ พอพูดจบหลวงพ่อก็ตีหัวลงอย่างแรง หญิงสาวนางนั้นก็ร้องดังลั่น แล้วหมดสติไป ผู้เป็นพ่อแม่ก็รีบเรียกสติกลับคืน หยิบขวดน้ำมาเช็ดหน้าเช็ดตา และลูบผมให้ลูกสาว ปากก็ร้องเรียกให้ได้สติ เวลาผ่านไปอยู่ครู่หนึ่ง ลูกสาวก็ได้สติกลับคืนมา เมื่อฟื้นคืนสติกลับมา ต่างจากคนเดิมที่มีอาการวิกลจริต หน้าตาดูมีวรรณะผ่องใสขึ้นทันที กลับมีอาการดีขึ้น คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ก้มกราบหลวงพ่อคูณ น้ำตาไหลอาบหน้า เมื่อลูกสาวอันเป็นที่รักดังแก้วตาดวงใจ หายจากอาการต้องคุณไสย์ ซึ้งในพระคุณของหลวงพ่อที่เมตตาช่วยลูกสาว ก่อนกลับก็ขอเอาน้ำมนต์หลวงพ่อกลับไปดื่มกินและอาบที่บ้าน อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนต่อมาก็หายเป็นปกติได้อย่างอัศจรรย์ นี่เป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงบารมีธรรมของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ อริยสงฆ์ผู้มากด้วยบารมีธรรม กราบสาธุ